ณ บ้านหลังหนึ่ง มีชายรวยที่ภรรยาป่วย เมื่อเธอรู้สึกว่ากำลังจะสิ้นชีพ จึงเรียกลูกสาวของเธอคนเดียวมา ซินเดอเรลล่า ถ้าแม่ตายเป็นคนดีมีศีลธรรมนะลูก พระเจ้าจะดูแลเจ้า แม่จะดูเจ้าจากสวรรค์ เราจะอยู่กับเจ้า ตลอดไป แล้วเธอก็ตายตาหลับ คุณแม่ หนูจะเป็นคนดี มีศีลธรรม คุณแม่อย่าตายนะคะ คุณแม่ พ่อของซินเดอเรลล่านั้นต้องออกไปทำงานบ่อย เขาจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่เพื่อหาคนดูแลซินเดอเรลล่าได้ เขาได้ตัดสินใจแต่งงานกับแม่ม่ายที่มีลูกสาวอายุน้อย2 คน อ้าวลูก พี่ๆของลูกเนี่ย เขาสั่งผ้าพันคอกับร่ม แล้วลูกสั่งอะไรล่ะซินเดอเรลล่า หนูขอแค่พ่อกลับมาอย่างปลอดภัยก็พอแล้วค่ะ จ้ะลูก พ่อจะรีบกลับมา กลับมาแล้วๆนะคะคุณพ่อ เวลาผ่านไปทั้งสามคนได้เติบโตเป็นสาว เอ้า แล้วจานนี้ของใครล่ะแม่ อ๋อ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อะไรจะเสีย ของหนูเองค่ะ ยายซินเดอเรลล่า แกเก็บจานของแกแล้วไปกิน ตอนที่เรากินกันเสร็จแล้ว ค่ะแม่เลี้ยง <laughs> อย่างน้อยเราก็ยังได้กินข้าว แล้วซินเดอเรลล่านั้นก็ต้องนอนที่ห้องใต้หลังคา ณ วันหนึ่ง มีสารจากพระราชวังว่า สาวทุกคนที่สามารถแต่งงานได้ จะได้รับเข้าร่วมพิธีเลือกคู่ของเจ้าชาย ลูกๆจะต้องดูเหมือนเจ้าหญิง ต้องมีสักคนที่จะได้แต่งงาน แล้วหล่อนนะซินเดอเรลล่า ช่วยพี่แกเตรียมตัวด้วย ซินเดอเรลล่านั้นช่วยพี่ทั้งสองแต่งตัวอย่างไม่ค่อยจะเต็มใจ ทั้งสามคนออกเดินทางปล่อยให้ซินโดเรลล่าร้องไห้อยู่คนเดียว <laughs> ฉันก็อยากไปเหมือนกัน <laughs> ซินเดอเรลล่าแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะเธอนั้นได้เห็นนางฟ้าแม่ทูนหัว สาวน้อย เธอก็จะได้ไปงานเหมือนกัน เธอนั้นดีมาก เธอควรได้รับการตอบแทน ตามฉันมาที่สวนนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถึงจะไป นี่เราจะฝันไปเองหรือเปล่านะ ว้าว สวยจังเลย ฉันไม่เคยเห็นอะไรสวยขนาดนี้มาก่อน นี่ของใครเหรอคะ นางฟ้า ของหนูไงจ๊ะ ตอนนี้ก็ตาหนู เข้ามาหาฉันหน่อยสิ ได้ค่ะ มีอะไรเหรอคะ โอมปฏิดับปฏิดับปฏิดู ว้าว สวยจังเลย แต่นางฟ้า ฉันเต้นรำไม่เป็น ถ้าเจ้าชายขอฉันเต้นขึ้นมาล่ะ ไหน ไหนเอากระโปรงเธอขึ้นสิ ค่ะ โอมปฏิดับปฏิดับปฏิฮู โอ้โห สวยมากมากเลยค่ะ จ้า ถ้าเธอมีรองเท้าคู่นี้ เธอจะกลายเป็นสาวที่เต้นเก่งที่สุดในงาน เธอจะต้องเต้นรำกับเจ้าชาย ขอบคุณนะคะคุณนางฟ้า แล้วอย่าลืมล่ะ เวทมนต์นี่จะเสื่อมตอนเที่ยงคืน กลับมาก่อนเที่ยงคืนนะจ๊ะ ค่ะ หนูสัญญา เมื่อซินโดเรลล่าเข้าไปในงาน ทุกคนนั้นหันมามองเธอด้วยความสง่าผ่าเผย สวยจังเลยนะใช่ใช่ใช่สวยมากๆเลย โอ้ เจ้าหญิง นั่นแหละที่ข้าตามหา ฉันเต้นกับเธอได้ไหม ค่ะเจ้าชาย ซินโดเรลล่าและเจ้าชายเต้นรำกัน จนซินโดเรลล่าลืมคำมั่นสัญญาที่ให้กับนางฟ้าแม่ทูนหัว ทันใดนั้นเธอได้เหลือบไปเห็นนาฬิกา นี่ ฉันลืมไปเลย เจ้าชาย ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ปล่อยฉันค่ะ แต่ฉันยังไม่ได้รู้จักเธอเลยนะ เมื่อซินโดเรลล่าหลุดจากเจ้าชายได้แล้ว เธอก็รีบวิ่งหนีลงบันไดไป อ้าย ตอนที่ซินโดเรลล่าวิ่งอยู่รองเท้าข้างหนึ่งของเธอก็หลุด ฮะ กลับไม่ได้แล้ว เจ้าชายตามมา เธอได้ขึ้นรถม้าแล้วหนีไป เธอจะหนีไปทำไมกัน ฉันจะหาคนที่ใส่รองเท้าคู่นี้ได้ ถ้าจะทำก็ต้องหาทั่วประเทศ เจ้าชายได้ออกตามหาหญิงที่ใส่รองเท้าได้ เขาได้เคาะประตูทุกบ้าน เอ้ย เอ้ย ทำไมมันคับจังเลย มีผู้หญิงคนอื่นอีกไหมครับ มีแต่ฉันนี่แหละค่ะ หลวมเกินไป เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นเจ้าหญิงแล้วอะฉันออกไปจากบ้านฉันเลยนะ เสียงประตูดังไปเปิดสิ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวไปเปิดให้นะคะ เจ้าชาย ฉันเอารองเท้ามาให้พวกเธอลองใส่ ใครใส่ได้ฉันจะแต่งงานด้วย แต่งงานเหรอคะเจ้าชาย ฉันใส่ได้แน่นอนค่ะ งั้นพวกคุณถอดรองเท้าแล้วมาลองรองเท้านะครับ ค่ะ คุณแม่ค่ะ หนูขอลองได้ไหมคะ นี่ลูกลองมา6 ครั้งแล้วนะ ให้พี่ลูกลองบ้าง ก็ได้ค่ะ คุณแม่ค่ะ เท้าหนูบวมน่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เท้าหนูหายบวมแล้วค่อยมาใส่ใหม่ก็ได้นะคะ เฮ้ย ยังไงเธอก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีแหละ เจ้าชายคะแต่ฉันเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้นะคะ งั้นผม นี่คุณได้ไปงานเต้นรำไหมครับ ฉัน ใหญ่นั่นไม่ได้ไปหรอกค่ะเจ้าชาย ใช่ค่ะ มันทำงานอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ทำก็โดนเรา ทำโทษ เนี่ย ถ้าไปงานนะ บ้านไม่สะอาดขนาดนี้หรอกค่ะ งั้นยังไงก็ให้เขาลองใส่สักหน่อยดีกว่าไหมครับ เผื่อเขาจะไปตอนทำงานเสร็จแล้ว เอ้ยไม่ต้องเสียเวลาค่ะ ให้คนรับใช้ใจแล้วค่ะ เจ้าชาย คำสั่งผมค่ะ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  มานี่ครับ ผมจะให้คุณลองใส่รองเท้า ค่ะ <gasps> พอดีเลย เจ้าสาวของผม เป็นไปไม่ได้ แก มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเจ้าชาย ความฝันของฉันถูกยังยี่บีสลายหมดแล้วอะ มันก็พิสูจน์แค่ว่าเท้าเธอเล็ก ฉันมีอีกคู่นะ มีอีกคู่ด้วยเหรอเนี่ย ไหนลองเอามาพิสูจน์สิ ยังไงล่ะ เจ้าหญิงของผม เฮ้ยคุณแม่มันมีอีกข้างด้วยอะ กลับแต่งงานกับผมนะ ค่ะ ฉันแต่งกับคุณนะ เจ้าชายของฉัน เจ้าชายได้เชิญพ่อของซินเดอเรลล่ามาตัดสินใจเรื่องการแต่งด้วย และ ทั้งสองคนเจ้าชายและซินเดอเรลล่าก็แต่งงานและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดกาล